One News ตรงไปตรงมา
ครับแต่ว่าตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อตุ๊กตามา แล้วก็เอามาเลี้ยงเอามาพูดคุยเอาไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยจะเป็นตุ๊กตาลูกเทพอันนี้ถือว่ายังไม่ครบองค์ประกอบครับ
ฮะ ครับ อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดจะครบองค์ประกอบจริงๆเนี่ยก็คือต้องผ่านการลงอักขระ
อ๋อ
อ่าฮะซึ่งตอนนี้ครับประชาชนหลายคนที่เลี้ยงลูกเทพเนี่ยนะครับก็นำตุ๊กตาลูกเทพไปลงอักขระกับพระภิกษุรูปหนึ่ง
ครับ ฮะ
อยู่ที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีนะครับต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้เลี้ยงแล้วเนี่ยช่วยให้กิจการที่บ้านดีขึ้น
ครับ อ๋อ
เลี้ยงแล้วช่วยให้ชีวิตดีขึ้นนะครับเราจะติดตามเรื่องนี้ครับจากคุณวินัยทรศรีหาคลังครับ
ฮะ
การลงอักขระด้านหน้าและหลังตุ๊กตาลูกเทพเป็นหนึ่งในพิธีปลุกเสกที่ชาวบ้านเชื่อว่า จะช่วยเพิ่มความขลังและเสริมบารมีเมตตามหานิยมให้กับคนเลี้ยงตามความเชื่อทางไสยเวทที่จะช่วยเกื้อหนุนให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ในแต่ละวันพระวินัยทิตปัญโยพระลูกวัดบัวขวัญพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี รับลงอักขระเสริมบารมีให้ตุ๊กตาลูกเทพไม่ขาดสายเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าวันละสองร้อยคนติดต่อกันมานานสัปดาห์แล้ว แต่ส่วนใหญ่ล้วนเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือไม่ได้รับปลุกเสกเป็นการเฉพาะ ณัฐกฤติกาเถื่อนทองวัย สี่สิบสอง ปีพนักงานบริษัทเอกชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเล่าว่า ก่อนตัดสินใจซื้อตุ๊กตาลูกเทพมาเลี้ยงเมื่อหนึ่งเดือนก่อนเพื่อตามกระแสแฟชั่น และอยากทดสอบดูว่า เมื่อเลี้ยงแล้วจะประสบความสำเร็จตามคำขอหรือไม่ จึงตัดสินใจซื้อมาในราคา สองพันเก้าร้อย บาท เลี้ยงดูไม่ต่างจากลูกคนหนึ่ง ตั้งชื่อให้ว่าน้องตังมาเป็นเคล็ดเรียกเงินทองเข้ากระเป๋า
แล้วสิ่งที่เขาทำให้เราเปลี่ยนไปก็คือ เราทำงานบริษัทใช่ไหมเราก็จะคิดแต่ว่างานงานงานมาก่อนเนื้อเรื่องทำบุญเอาไว้ก่อน แต่เดี๋ยวนี้คือทำงานไปพอว่างปุ๊บคว้าหนังสือสวดมนต์มา เพื่อที่ว่าจะสวดมนต์ให้เขาฟัง แล้วก็เช้ามาก็คือต้องใส่บาตรทุกวันวันพระก็พาเขาไปวัดทำบุญเหมือนคนอย่างเงี้ย พันทำบุญมากขึ้นใจก็จะจดจ่อกับทำบุญ
ไม่ต่างจากขจิตรัตน์เหล่าวงพาณิชย์อายุ สามสิบแปด ปีเจ้าของร้านเสริมสวยในจังหวัดนนทบุรีเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพมากว่าหนึ่งปีหวังให้ช่วยทำมาค้าขึ้น เมื่อสมปรารถนาจึงเลี้ยงดูเรื่อยมาเหมือนลูกคนหนึ่ง แม้จะเป็นเพียงตุ๊กตาในสายตาคนทั่วไป แต่เธอก็รักเหมือนลูกในไส้และอุ้มไปไหนมาไหนด้วยทุกครั้งโดยไม่แคร์สายตาคนรอบข้าง
คนที่สัมผัสไม่ได้เขาก็ไม่เชื่อหาว่า ก็อย่างที่หนิงหนิงเคยมองคนอื่นว่าเอ้ยติ๊งต้องอยู่ดีคุยกับตุ๊กตา นู่นนี่นั่นมโนไปเองหรือเปล่า แต่พอเรามาสัมผัสเองก็ มันเราสัมผัสได้ว่าเขามีจริง
แม้ในสายตาชาวพุทธจะดูขัดแย้งกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา แต่พระวินัยมองว่าการบูชาตุ๊กตาลูกเทพเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทุกครั้งก่อนลงอักขระก็จะพร่ำสอนไม่ให้งมงายในสิ่งที่เป็นอยู่ พร้อมทั้งให้มันทำบุญสร้างกุศล เป็นกุศโลบายให้คนหันมาปฏิบัติธรรมมากขึ้น
เราเป็นพระต้องชี้ทางสว่างให้ชาวโลก บางครั้งก็ต้องใช้กุศโลบายธรรม ไม่หลวงพ่อให้ผมงมงายหลวงพ่อแสดงธรรมหลายๆอย่างถ้าหลวงพ่อมีเวลา การแม้แต่การเลี้ยงลูกก็เหมือนกัน คนเราเกิดมาชาวพุทธเราเชื่อศักดิ์สิทธิ์มีจริงเชื่อบทกฎแห่งกรรมมีจริงใช่ไหมเชื่อบาปบุญคุณโทษมีจริงสวรรค์นรกมีจริงเข้าใจไหม ใจที่เขารู้ทางได้ไงอ่ะเราก็ต้องบอกทางเขาก่อน
ขณะนี้คนในสังคมมองปรากฏการณ์นี้ด้วยสายตาตั้งคำถามว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือสิ่งงมงาย คำตอบที่ได้ขึ้นอยู่กับที่ว่าตั้งคำถามเอากับใคร วินัยทร ศรีหคลัง รายงาน
One News ตรงไปตรงมา